เบิ่งแน่นี่
คือดอกใหญ่
ตรงนึงเปิดใบคาออกแตกซะ เฮ้ย อู้ยท้อง
นี่นะครับ
อุ้ยงามแม่ท้องเพิ่น
แม่นเบิดบ่หนึ่งหนึ่งนี่
แม่นเบิดเลย
อาจจะได้ละก่อนบานเป็นเลี้ยงนี่พี่อ่ะหลายก่อน
จังได๋ แบบแท้ตัวนี้
เป็นทาง
ไหวเนาะกระนึงลงไปหันอื่นเอาเลยดิโอ้
นะครับ
เอ้ย
นี่ของแท้
อิหยังเอ้ยเนี่ย สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อพี่น้องพ่อกับน้องหนึ่งกับไอ้วินนะจ้า
สวัสดีครับผ ม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมมื้อนี้ก็มาพอกับบานวินกับหนึ่งในสายของที่ใดหนึ่งมื้อนี้
สายๆของมันอังคารนอกจากตรงกับวันที่สิบเก้าจ้าเดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า
เข้าป่ายางหน้ามื้อนี้ก็สี่โมงเช้าแล้วนะครับมาเริ่มต้นอยู่ป่ายางหน้าบ้านน้องเมฆนะครับผมอยู่ในเขตบ้านน้องเมฆตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับหลังจากเมื่อวานขึ้นภูบกน้องหนึ่งเนาะ
แต่ว่าฝนตกแห้งก็เลยบ่ได้ขึ้นไปอีกน้อยวินเนาะ
แม่นครับเบิ่งสภาพดินฟ้าอากาศตอนนี้ก็ยังครึมอยู่ครับขนาดสี่โมงเช้านะครับ ไปเรื่องเบิ่งนะครับอยู่ในป่ายางนานี่สิได้สิมานเฮ็ดหยังเนี่ยนะครับปะครับ
จ้าไปจ้า
นี่แหละครับเริ่มต้นเข้ามาสภาพป่ากะ มาหมองนี้ก็สิเป็นเห็ดมันปูเหลืองใหญ่นะครับตัวนี้เหลืองอีหลีอีหลอเด้ครับ บ่คือเห็ดมันปูอยู่เทิงเขานะครับ ไปเบิ่งสิได้สิมีบ่นะครับมื้อนี้ พอแล้วบ่น้องนึง
พอไรวินดอกนึง
นี่นะครับ เหลืองอีหลีนะครับนี่ ครับ หมูเพิ่นสิบ่ใหญ่คือ มันปูขาวมันปูเหลืองอ่อนทั้งผู้ได้น้องหนึ่ง
อืม
นี่นะครับแต่ว่าตัวนี้ก็ งานเนียนรสชาติเดียวกันครับ นะครับดอกเต็มที่เพิ่นบ่น้องหนึ่งนี่
แม่นจ้ะนี่
อีกบ่น้องหนึ่งอยู่นี่
แม่น
หลายดอกอยู่ตัวนี้
ถือทำกันกับเห็ดอีหยังดอกไอ้วินเลย เห็ดยางเนาะนี่
ใช่นี่ เห็นลายอยู่เลย เห็ดลังอินลังอ่อนเพิ่นว่าบ่
เห็นไหมจ๊ะ
เห็ดอีจืน <laughs> กินได้คือกันนะครับนี่ แต่ว่ารสชาติเพิ่นก็สิจักเจียงใดเพราะว่าทางนี้บ่อึดเห็ดบ่เคยกินนะครับนี่ นี่ ครับเอาเห็ดเคยกินแสบๆนี่นะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
นี่แม่นบ่น้องหนึ่ง
อืม คุณไอวินบักลายดอกหนึ่ง
นี่ละเป็นมุมคือกันอยู่หักจิบ่หน้าเนียนคือเชิงเขา
ผลแน่แน่
ใช่แล้วน้องหนึ่ง
เด็กที่ฉันชดใช้
โอ้คุณนะครับ แบบหน่อยเพิ่นก็มีได้ครับล้าอยู่แบบหน่อยนะน้องหนึ่ง
แม่นจะแบบที่สองแต่ว่าผู้เพิ่นกินเพิ่นก็เก็บเอาอยู่ได้เนาะ
แม่น
แต่ว่ามันท่านเคยกินอยู่จะแบบ
ออกจากนี้มีอาจจะได้พาไปหาเราเบิ่งเฮ็ดปวกตาบกับนอโจดอยู่ยักน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
คุณอีกบ่น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะพี่อีพี่
เพิ่นก็สิย้ายไปแนวนี้แล้วนะครับน้ำฟังห้วยละเมิดนี่แหล้วเนาะน้องหนึ่ง
จ้ะ
โอ้คือขายาวเลย นี่คือ ตูมเพิ่นก็มีครับ ตัวนี้เป็นน้องหนึ่ง
ตัวนี้ถือไม้หัดเพิ่นจังว่าเพิ่นเป็นจังซี่ ปุ่นทั้งหน้าเพิ่นอีก
เหลืองอ้อยเลยครับ
อ๋อ ดอกกรอบหน่อยวินเนาะ
มีพี่น้องเพิ่นว่าเอาแช่ตู้เย็นไว้ให้แห้งๆก็ เก็บได้เดือนเป็นเดือนเพิ่นว่าน้องหนึ่งทั้งสวิตเซอร์แลนด์คอมเมนต์มาเมื่อคืนเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่นะฮะจักดอกหนึง
พี่อีกห้าพี่ต้น
หาดอกเพิ่นว่า
แม่น
หนึ่ง
มันอยู่อยู่ไหนที่พุ่นก็มีพุ่น
อ่ะเอานี้ก่อน
ใช่ละคือบ่ออก มีอีกนี่
ได้แล้วหนึ่ง
นี่ดิ ตัวนี้แบบหน่อยเลยเนี่ยวิน
แบบเลี้ยงเบิดดอก
แม่น
กรอบดีบ่
จ้ะคุณดีคุณเอาดอกง่ายค่ะ
ตัวนี้เลี้ยงเบิดหัดกีบดอกนะครับ
จะใหญ่ใหญ่กว่าแบบสีสมๆอยู่เนาะ
แม่นี่ดิตูมเป็นหนึ่งหนึ่ง ตูมตะมุตะมิ
ถ้าปุ่นอีกไอ้วิน
นี่ครับ ตัวนี้แบบ ทองขาวเนาะ
จ้ะ
มองนี่นี่ช่วงไก่สิเปลี่ยนจากหนาวไปแล้งเพิ่นออกหลายแล้วนี่เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจะได้เป็นตากลัวๆหน่อยวินเนาะ
ช่วงมาใส่ปลาเนาะ
แต่ว่าดอกเพิ่นก็สิใหญ่เนาะ
แม่น อีกนะครับ
เพชรคู่
ส่วนเห็ดเผิ่งข้าวหวานนั่นก็สิบ่ย่างดอกเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
จึงสิคิดฮอดผู้มันลำบากเด้เนาะน้องหนึ่ง
ผู้บุกเด้เนาะคำทางถึงง่ายไปแล้ว
แต่ว่าอยู่นี่ก็บ่ได้เดินทางยากลำบากนะครับ นี่ครับ
มาอีก
ทางที่ตรงนึง ได้ว่านี่
เดี๋ยวก็
โอ้ดอกเป็นดีตัวละ
ได้อยู่ดอกมันได้อีกดอกนึง
โอ้ดอกนี้คืองาม
นั่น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 นะ
อ๋อ เห็ดปวดตาบ
จะได้ไปหาหมูเพิ่นได้นี่วิน โอ้ย
ไหนบ่
โอ้ยพี่ตาได้โอ้ยเพิ่นใช่วิน
ได้อยู่ดอกหนึ่ง
ลองเนี้ยเบิ่ง
ไปตื่มกัน
แข็งดีอยู่เลยนะ
แม่นข้ามีอีก อ่า
มามามา
เห็ดปวดตาบแล้วก็นี่แหละครับเกิดน้ำกันเลยพวก ตัวนี้เห็ดมันปูใหญ่พวก นั่นมันหนึ่งแห้งคักนะครับ
เป็นกอเลยวิน
พุ่นนะ อ่าไหลก้อนนี้เลยก้อนหนึ่ง
อืมสมบูรณ์แบบแท้ตัวนี้ จังสีจักตาของได้หน่อยวินนะ
แม่น
ดอกหน่อยแบบนี้ละนี่ปลูกไว้มื้อนั้นเนาะ
แม่นโดนเติบเลยได้ครับแต่พระท่านได้ขึ้นลุยผู้ลุยเขาเพิ่น
อุ้ย ตั้งแต่หาเห็ดมันปูสองกาดขึ้นหน่อยวิน
ย้ายไปเป็นทางเลย แต่ก่อนขึ้นไปเบิ่งเห็ดเพิงเขากำพุ่นนะครับ
พูดอีก
ได้เลย
โอ้โห
อ่ะงานนำเลยนะครับ
ดอกหน่อยเพิ่นกระจงไว้เนาะ
งาม
อุ้ย เป็นกอคือกัน
ๆเอาไม้เอาใบไม้ปิดไว้เนี่ยน้องหนึ่ง อีกหนึ่ง
ให้วินเห็นจักดอก
สองดอกนี่แหละ
เด้น่ะอยู่ข้าง
ได้ละ
พุ่นได้อีกพุ่นพุ่น พุ่นพุ่นทั้งพุ่นอีกพุ่น
ใช่ละ อ่ะเอาไปทีละอันนี้ก็
เอาตัวใดก่อน
อ่ะนี่ก้อนก็ได้ แล้วพญามีใหญ่พ่อพี่น้องเจอกิลีลา
อีก
ให้เบิ่งมุมกว้างๆน้ำเนาะครับ
เดี๋ยวอีกนี่
นี่นะคือในช่วงมีเห็ดแนวเดียวเกิดนั่นน้องหนึ่ง
จ้ะ
ก็แดงไงนั่นเกิดอยู่นั่นน้องหนึ่งหากบ่ทันเพิ่นเนาะ
อืม
จักเจ้าทางใดแน่ครับหูหลายมองโผดนั่นน้องหนึ่ง
เพิ่นก็ไปไก่ก่อนก็เลยได้มาเบิ่งเห็ดมันปูเนาะ
ไป ตามเรื่อยๆนี่นะครับน้ำกกบากน้ำจังสี
พวกบาพวกหย่างนั่นเลยวินเนาะ
แมน มันสไปเดอร์แมนเป่าพร้อม
ห่วย
สไปเดอร์แมนหรือสไปเดอร์เกิร์ล นี่กินเพิ่นมา
จ้ะ
เออยังระบาดอยู่หัน
มาเด้อ ก็นึงลงไปหันอื่นเอาเลยดิ
เกิดอยู่ถึงหน้าผาเลยครับ
อุ้ยอุ้ย
ประมาณสองเมตรนี่แหล้วนะครับ
เด้อ
ความชันเพิ่น
อุ้ย อ๋อไม่ไม่เสียทั้งทั้งสิรู้ล่ะ โอ้ โอ้
จองไว้แนวได้หนึ่งหนึ่ง
โอ้นี่เลย
นะครับ
อืม
นี่ของแท้
ยังเอ้ยเนี่ย
มันมีอะไรเอ่ย
เก็บตัวได้นอกก่อน
มันเนื้อกีบดอกเพิ่นนะครับเพิ่นนะ วันนี้ก็ เห็นแดดเห็นอันนี้แบบเมื่อวานนั่นนึง
แม่นจ้ะ
ครึมๆแดดๆนี่ครับ ไงสมศรี มีหมอกโตเลยนึง
โอ้ยเนาะ
ตัวนี้เลี้ยงแถ่แบบ
เรื่องใหญ่เนาะ
ประเทศนอกเลยเนาะ นี่นะครับ ลมแอกลากเลย
นักดอก <laughs> คนน่ะดอกกับขา
อีกหนึ่งหนึ่งหมูใหญ่คือกันเลยนี่ นี่ล่ะ
มันปูนี่ต้องว่ามียางหน่อยพี่เนาะ
แมน ยายไปต้องมีหมูใหญ่คือกันแหละ เอ๊
โอ้ยวันใหญ่ไอ้วิน ยังหน่อยอยู่เลยนี่
มีอีกอยู่ว่าใหญ่
โอ้ยฝุ่นจังใหญ่
ตัวนี้รุ่นกลาง จูมเป็น งานอีกบ่
มีอีก
เดี๋ยวในกอหวาน กอคิงปลา กระชายนั่นตรงนี้
แม่ ดิ
มาจงมันตรงนี้
จงอยู่ตัวนั้น
ขาใหญ่
ดิ อยู่ฝุ่นจังหลายค่ะกวินหมู่ใหญ่เพิ่นบ่จักอยู่ไหน
ใช่เลย
ที่ว่างหั่น
นี่นะครับ
เหลืองเลย
ก็คาโคมเนี่ยนี่แหละ
บ่ทันหอดหมู่ใหญ่เพิ่นดอกย่างช่วยวิน
มีบ่ เอ้ยขา ขาเป็นขานี่ทีละหนึ่งหนึ่ง
ดิ มันขาเป็นเห็ดบ่ ดิมันกอคือกันนี่ก็ได้ อยู่ฝั่งนี้อีกไอ้วินนี่ดอกหนึง
นี่
นี่ ไปไปเอาหมองหลายอีดีบาดนี่
นี่มันหนึ่ง
นี่ นี่ มันมียางเด้อเห็ดมันปูนะ
<laughs> หูแล้วเป็นยังไง
มันมียาง
ว่าจะที่สอน
แต่ว่าขาตัวนี้ หยาบกว่าตัวนั้นอยู่เด้อวินแต่ว่าดอกกับขานี่แข็งกว่าตัวนั้นอยู่
นี่ว่าน้องหนึ่งมองเป็นลาย
ออกกุกใหม่อยู่
อ่ะเก็บเลย ขาใบยาง มีหลุนดอกบางดอกน้านะน้องหนึ่ง
แม่น
เดี๋ยวยี่หันนั่นนั่น
นี่ ตัวนี้บ่ได้แล้ว
หาเหลือกเอาคือกันนะครับ เป็นเหลืองๆเลย น้ำเล็บแมวออกเนี่ยนั่น อยากจีหะมือ หนึ่ง
จูงเพิ่นไปไว้วิ่งพุ่นเอาถึง
หนึ่งหนึ่ง
นี่
ใช่เลย
นี่แล้ว
อืม
นี่อีกนี่
นี่
ตัวนี้ได้บ่ พุ่นทางไหน
ดีครับ ขาใหญ่
เป็นสีจืดๆหน่อยวินถือฝนบ่
แม่น ตัวนี้เป็นเหี่ยวก็ยาวทีหนึ่งมีเหี่ยวอยู่ปะ
ได้อยู่ด้วยละแกงดี
ลายปานนี้เลือกได้คือกันครับ
นี่เลยวิน นี่ถ้าหาต้นไม้เห็นบ่
จุ่มหน่อยเพิ่นก็ยังมี
โอ้นี่
บางใบใหม่
นี่ นั่น
ยังเงาเปื่อย นะครับ ตัวนี้ที่แข็งดีเลย นี่ครับเป็นเรื่องอยู่พี่
ตัวนี้ก็สิคล้ายๆกับเห็ดมันปู สีชมพูแต่มันปุกก่อนนะไอ้วิน แต่ว่าเพิ่นหางดอกใหญ่กว่า
อ๋อ ดอกใหญ่ขาใหญ่กว่าเนาะ
นี่
มกนี่แหละครับ เมื่อวานนี้ก็
ดอก
มกใส่ปลาสวายน้องหนึ่ง
ดอกนี้ซ้ำกันกับอยู่เทิงผูหน่อยวินเนาะ
นี่ มกปลาสวายมันๆครับโอ้ย สุดยอดเลยนะครับ แต่ว่าบริใส่กะทิน้ำมกแบบบ้านเฮาแล้วน้องหนึ่ง
อืมจ้ะ
ใส่ผักอีตงอีตูครับตำกระเทียม ไข่ใส่น้ำกัน ซอยหอมแดงลงไปในแบบมกสมุนไพรเพิ่นว่า
เดี๋ยวดอกนี้ก่อนเลย
ดึงหูบอกจากหัวนะครับข้าวเหนียวอ่อนๆคุย บังมัน
บัง เอา อย่างไรนก
นกสไล ตื่นเสียงแล้วจีเลย แมวแมวอยู่
มาแล้วพุ่น
เร็วเร็วหนึ่งมุดแดงจอแล้วทางนี้
อ๋อ ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
อีกนึง
โอ้ยหุ่นยังเตรียมตั้งโคนอยู่ไอ้วิน
กักแหงวะ แม่นเบิดบ่หนึ่งหนึ่งนี่
แม่นเบิดเลย
อาจารย์ให้ละก่อนบาน
จังได้ก่อนก็ได้เบิด
อ่ะ นั่งงงในดงเห็ดมันปู
ใน
ป่ายางนา
ในโกยยังก็ได้วิน โกขาโคม
ก็ ก็ขาโคม
แต่ว่าเพิ่นก็ออกเป็นโฮมคือกันในเพิ่นนี่เนาะ
แม่น
เอาทางไหนก่อน
อ่ะพี่ก็ได้หนึ่ง อาจารย์หนาเพิ่นมาเลย จึงมีโฮมกับมีกกกระบากนำนะครับ ปนกับป่ายางนาคืออยู่นี่ทางล่างนี่นะครับ กระบากล้วนก็ออกจะเป็นมักเป็นดอกสีชมพูนั่นหนึ่ง
แม่นจ้ะ
สีขาวจะมีป่ายางน้ำสีออกเป็นเหลืองแนวนี้แหละครับ
พี่วิน มา อย่าตามข้าพเจ้ามา เออ
<laughs> อย่างหนึ่งอันนี้ทาง
อืม
แต่ละบานสอกจะบาน
มาเด้อ
อ่ะเก็บเลย อย่างอีกบ่จังหนึ่ง
ย่างถ้าผุดก็ย่างนะพี่
เรียกเอา เพราะว่าเพิ่นมีดอกเหี่ยวนำแล้วครับเห็นบ่นะ
อ่ะ
ตอนนี้ปล่อยบ่
อันนี้ไป
อ่ะนะครับใหญ่มาเบิ่งเห็ดเผิ่งข้าวหวานใหญ่ เผิ่ง เผิ่งข้าวหวานฝรั่งนะครับบัดคาเห็น เห็นแล้วบ่น้องหนึ่ง
เบิ่งแน่นี่
คือดอกใหญ่
ตรงนึงเปิดใบคาออกแตกซะ
ใบคาโคมใบอันนี้นะครับพุ่นนะ
เฮ้ย
ดอกเพิ่นนะครับ
งามเลย โอ้โอ้โอ้
จัดการหนึ่งหนึ่ง
โอ้ยดอกใหญ่ครับ
ได้แล้วหนึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวเห็ดตัวนี้วินมึงติละ
นี่อีกนะครับ
ดอกแรกแหกมันอุ้ยตัวนี้
คือคูแห้งอีกแล้ว
โอ้ย
บริมาโดนแห้งแล้วนะน้องหนึ่ง
ลงละเด้วิน นะ
นะครับทองเป็น
เออ
ใบมันก็จะเป็นหอยเนี่ยเลยครับพุ่นนะ
แม่ เรื่องอารามท่องประกาย
อ่ะหาไปอีก
สองดอกแหลกแหกมันต้องมีอีก
พวกขาเพิ่นไหวเนี่ยน้องหนึ่งนี่
พี่เด้พี่เด้
ได้แล้วน้องหนึ่ง
เห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี
หนึ่ง่
นั่น
ทุ่มบ่บานนี้
จุ่มบ่ไม่จุ่ม
นี่นะครับ อ่ะน้องหนึ่งจัดการ
โอ้ ย โอ้ย แต่ว่าขาเพิ่นเอาไว้แบบเก่านั่นดินั่นนั่นนั่นค้างมือนั่นนั่น
นี่นะครับ
อืม พุ่นนะ โอ้ ขาคือเป็นโกนๆนะตอนเนี้ย นะโอ้ยงามแห่งทองเพิ่น
หนึ่ง
เฮ้ย อืม
หมุน
ทอง
หมุนเอาน้ำกระไดบางมองเพิ่นก็สิหากหลายบางมองก็สิหากหน่อยนะครับนี่
แม่นจ้ะ โอ้ย ผุนโอ้ยทองเลยวิน
สองงามเลยเลยครับ
นั่น พี่พี่
เห็นอีกมาตรงนึง
มาอีกมาอีกเนี่ย ส่งคือหมานเลยตัวละมือ หมานตั้งแต่มันปูพี่วิน
อืมฝนก็ย่อยมาแล้วเด้อบานเด้อ
โอ้ย หน่อยหน่อยเด้อจ้ะอย่าหน่อยคือมือคืนนี่เด้อ
นี่เอาใส่ตาใหม่เลยนะครับ
เฮ้ ย
ตามันปูเต็มแล้วนะน้องหนึ่ง
แม่จะเอาหอยไว้แล้วเนาะ
เป็นนาแลสีชมพู ฝนตกแห้งนะครับน้ำกระเด็นขึ้นเอาผ้าดินขึ้นมาเลย ตูมเพิ่นก็มี
มาอีกแล้วอีกแล้ว
นี่อีกวันน้องหนึ่ง
นี่ดิ
ตัวนี้เป็นอยู่ในห้องหนึ่ง
เฮ้ย
หมุนเอา
เบิ่งแหน่วิ อู้ยทอง
นะครับ
ตัวนี้หากหลายเนาะบางอันก็บ่มีหากเนาะ
แม่น คือกับหมองคือกัน หมองยินสายหากเพิ่นสิบ่ค่อยหลายคือ
เบิ่งแหน่วิน
ในอันนี้
โซ่อีกแล้วเด้อจ้ะนี่ ตรงนึงโซ่อีกก่อน
โอ้เดี๋ยวเป็นโลอยู่เด้นี่เนาะ โอ้นะครับ ทางนี้บ้าน
นาเดียสีชมพูจ้ะ
ตูมเพิ่นอีกนะครับนี่ ฝนก็ย่อยเม็ดมาแล้วใช่แล้วน้องนึงออกก้อนแล้วบ่ ฝนแล้วครับย่างไวไปทางใต้นี่เห็นบ่หลายนะครับ เห็นดอกหนึ่ง ถึงๆพุ่นนะครับออกหลาย เอาละนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขึ้นจากห้องมาแล้วนะครับห้องก็สิเป็นป่ายางนาเนี่ยนี่แหละนะครับ หลายท่านที่เคยมาก็สิคุ้นเคยอยู่นะครับหมองนี้ ก็มีหลายเห็ดเกิดอยู่นะครับมื้อนี้คือในคลิปและเจอหลักๆก็สิเป็น เห็ดมันปูใหญ่นะครับผมตอนนี้ก็เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับ เห็ดเผิงเห็ดหยังเห็ดเผิงข้าวหวานใหญ่ก็ได้อยู่นะครับไปเบิ่งผลงานโดยสรุปโดยรวมกันหนึ่งกันเลยนะครับบาน ผลก็ย่อย เม็ดบางๆลงมาแล้วครับ นี่นะครับหนึ่งก็มานั่งถ่าย เพียงใดคือเดี๋ยวออกมาทั้งนอกเห็ดเผิงข้าวใหญ่ฮะ
อันกระตาเลือกแห้งง่ายวิน
<laughs> นี่นะครับ เห็ดมื้อนี้ก็เข้ามาที่แรกเห็ดมันปูนี่เนาะน้องหนึ่งเนาะ
มันปูใหญ่แล้วก็มันปูเหลืองหน่อยหน่อยกว่านี้น้อยนึงเนาะ
แม่นครับโอ้ยผมนะครับเบิ่ง
สีเพิ่นงาม
งามเลยครับนี่ หลายผอมนะครับอยู่รุมนี่เนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ได้เลือกเอาคือกันครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นเห็ดผึ้งเขาใหญ่เนาะ
แม่นถึงข้าวหวานใหญ่นี่จำนี่เป็นโลพุ่นได้ครับนี่
แม่นจ้ะแล้วก็ได้
นี่นะครับ
เห็ดลงแหล่สีชมพูนี่ก็ยังงามอยู่หน่อยวินเนาะสามสี่ดอกเนาะ
แม่นมีสามสี่ดอกนะครับสำหรับหน้าแหล่สีชมพูนะครับ
ก็ชื่อว่าถูกมาได้ยามเห็ดอึดหน่อยวินเนาะ
แม่น
อ่าแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับไอ้วินก็พาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดเนาะจ้ะก็ยังความหมานอยู่เนาะจ้ะเนาะได้ตาหนึ่งแล้วก็ตาก็เป็นกลัวๆหน่อยวิน <laughs> ตากลัวๆจ้ะเพราะว่าเห็ดผึ้งเขาเฮาเนี่ยเอาใส่ตาใหญ่ก็ได้ครึ่งหนึงอยู่เนาะจ้ะส่วนมากก็เป็นเห็ดมันปูเนาะจ้ะเต็มตาเลยจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอ้วินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอ้วินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าลงบอกพวกตาบดอกนึง
เอาละนะครับพ่อแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม สำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่าในมื้อนี้นะครับผม มื้อนี้ก็ ตรงกับ วันอังคารนะครับที่สิบเก้าสิงหาคม สิบเก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม ก็สุดยอดความหมานอยู่นะครับในยาม เห็ดอืดๆก็ยังมีมาฟุกมาหมานได้เห็ดผึ้งข้าวหวานใหญ่อยู่นะครับเป็นโลอยู่นะครับมื้อนี้หลายดอกอยู่นะครับผม ก่อนจากกันนี้นะครับขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากผู้ใหญ่มีใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ที่ร่วมแนะนำติชมให้กำลังใจเข้ามาในรายการ ผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์ช้าบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านไว้นำอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก่อนจากกันผมก็สิขออำนวยไว้ชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านที่เขามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากำกายสุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม พบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ